มาแล้วนี่ไง
ไหนบอกตายแล้ว ยังไงราชครูโอ้โห ข่าวท่านไม่แน่นอนแล้ว
ขอบคุณนะครับที่ให้รางวัลมาเมื่อกี้ ก็ดีใจบวกกับอายด้วย แล้วก็ขอบคุณแม่คนข้างหลังนะครับที่ให้รางวัลแล้วก็ล้วงก้นผมด้วย ดึงสักแพมเพิร์สกูขาดไปแล้ว
แม่ก็แพมเพิร์สตัวนี้มึงใส่มากี่ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลย
เอาดิ
ดีแล้วมันจะได้เปลี่ยนแพมเพิร์สใหม่ฮะ
ขอบคุณครับ
ใส่ซะยุ่ยแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนเลยพวกคุณเอ้ย
เอ้ยอายก็ต้องทำถ้าไม่ทำลูกก็ไม่ได้เรียนเซนต์จอห์น
ครับยินดีนะ แม่ลูกเรียนเซนต์จอห์น
ลูกเรียนเซนต์จอห์น
แล้วมึงเรียนอะไร
เอาไอ้บ้ากูเลี้ยงสูงนะเว้ย
จริงเหรอ
เออกูเลี้ยงสูงนะ
จบป.ตรีเลย
เออห่อละครังวัด สูงพอไหม
สูงเกิน
ดูมีสง่าราศีขึ้นมาทันที
แม่ดวงนะคะขอบคุณครับ มามา โอ้โห
เป็นไง
ขาใกล้
ข้ากูแน่ๆนี่มาห้านเล็กรัชดาลงไปเอาตังค์ก่อนรับรางวัลก่อน
เหรอ เอาเอา
ขอบคุณคุณพี่นะครับขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้าอีกสิ่งใดก็ส่งความปรารถนา
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลาบลอย ด้วยขอบคุณครับพี่
ขอบคุณจ้า
ครับพี่เมื่อกี้ที่ผมโดดลงไปผมดูดีไหม ขอบคุณครับ
ไปถามเข้า เข้าเป็นสาวเป็นแซ่
เอา กูต้องเช็คเรตติ้งก่อน
ถ้าเข้าตอบ มึงก็รู้แล้วเข้าจ้องแพมเพิร์สมึงอยู่
เอ๊ะ
น่าเกลียด
เราเดินทางมาถึงแล้วมึงอย่าลืมที่เราซ้อมกันมานะมึงชื่อ องค์ราชบุตรภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์
กูรัชดามหาดเล็ก
เข้าจะ ไม่จับได้ใช่ไหม
ไม่จับจับไม่ได้หรอกมึงก็ทำแบบเนียนๆไง
เอาเอาเอา
ที่ซ้อมกันมานะ
เออ
ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ
ภานุวัฒน์
บัดเดี๋ยวนี้ องค์ราชบุตรภานุวัฒน์เสร็จแล้ว
เออ
เฮ้ย เสด็จแล้ว
จ้า
มาแล้วกาญจนา
ว่าที่ลูกเขยมาแล้วจ้ะ
จ้ามาแล้วจ้า
โอ้ย
อะไร
ไผ่โยกเป็นทศกัณฐ์เลยมั้งน่ะ
เอา อีหยังก็
อะไรแวบๆเมื่อกี้
อีหยังก็
โอ้ยอย่างก็จะบ้ามาเล่นโขนสดเด้อ
เอาก็ที่ซ้อมมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูให้มึงลำนิบๆแน่ๆอ่ะ
เอา
มึงไปลำอะไรยังไม่มีหรอก
โอ้โหกำลังสง่างามเลย
สง่างามมาดิ มึงเข้าไปอย่างนี้เขาจับมึงได้แน่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูเข้าไปชิมลางก่อน
แล้วเขาไม่เห็นกันหมดเลยนะ
ยังไม่เห็นทีเออ
เหรอ ตายแล้วคุณพระ
มึงรออยู่ข้างนอก
เอาเอาเอา
ดูกูนะเป็นตัวอย่าง
เออจะให้รำยังไงก็ทำให้ดูก็แล้วกัน
ดูดู
เดี๋ยวกูดูอยู่ห่างๆเนี้ย
ดูตาด้วยนี่จับ
แล้วกัน
ดูดู
เดี๋ยวกูดูอยู่ห่างๆเนี้ย
ดูตาด้วยนี่จับตั้งแต่หัวจนตีนเลย
ได้ พระเอกต้มซุปเปอร์
พระเอก
พระเอกซุปเปอร์
พระเอกซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์ตีนไก่
รองเท้ากู
เออ ไม่นับหรอก
นับเข้าไปนั่น
แม่มัวแต่เล่นหน้า
นับเข้าไปนั่น
ไม่มีซาวด้วย
นับเข้าไปนั่น สวัสดีเชษ
<laughs>
เพื่อนมึงหรือไงแล้ว
เพื่อไปติเขา ตัดมายืนจ้องคุณนึกว่าครูกายแก้ว
เข้าเขามาดูลิเกจะไปแซวเข้าไปทั่วเลยนะ
นับเข้าไปนั่น นับ โอ้โหไอ้ห้าเมืองนี้เจอเจอเฉินหลงด้วย
เป็นไง นะ
เฮ้ย ทหารเรา
เขียนคิ้วดกจนเลยพ่องเป็นจีนเหรอ
บอกไปนี่ห้าว สวัสดี
นี่พอถึงตรงนี้ต้องซอย
เฮ้ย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 
เขาไปไหนแล้ว
สวัสดี
หายไปแล้ว
ทำไมล่ะพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
ทำไมมาเกินขนาดนี้ล่ะ
มาเร็วไปหน่อย
ทำไมมาเร็วสวัสดี
เป็นใครเนี่ย
เป็นเจ้า
โอ้ยเจ้า
เออ
เสสังมังคลายาจามิ
ลาแล้วเอาไปกินอะไรเนี่ย
คืออะไรมันพูดยังไงอะ
เจ้ามือก็ต้องถวายบังคม
อ๋อไหวบังคม
เออ
อันนี้ แม่
เมีย
เมีย
เออ
ใช่
สวัสดีครับแหมนั่งเป็นคนไฟธาตุแตกใช่ไหม
แดดมันร้อน
อ๋อแดดมันร้อน
เออ
โอ้แล้วเมืองนี้เขาดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
เขาเอาพ่อแก่มาตั้งไว้บูชาเลย
เฮ้ย นั่นลูกชายเรา
องค์ราชบุตร
ราชบุตร
ราชบุตร
ราชบุตรนั่งจนบูดเลยลูกชาย
ลูกชาย นี่ถามจริงๆอีตอนเกิดเนี่ยกินลกแม่ออกมาเปล่า
ไม่ได้กินไม่ได้
คนบ้าอะไรจะขี้เหร่ขนาด
หยอกหยอกครับ
กิน อันเนี้ยลก อ่ะ
ลูก
อ๋อ
อ่ะ
ใครเนี่ย
มหาเล็ก
บ้านเล็ก
ครับ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวรอแป๊บ รัชดา
รัชดา
ได้
เป็นมหาเล็ก
ครับผม
ของใคร
แป๊บนึงนะ อ๋อผ่านวัน
พานุวัฒน์
อย่าตม
พระคู่มั่นลูกสาวเรา
อ่า
แสดงว่ามาแล้ว
มาแล้วอยู่หน้าเมือง
จริงปะเนี่ย
ครับ
กำลังอยากเจอเลยรีบไปตามเข้ามา
เจอ อะไรคนไหนพระครูมั่นน่ะ
เอาอยากเห็นคู่มั่นเหรอ
คนที่จะแต่งงานน่ะ
นั่นน่ะเห็นไหมมองตามนิ้วเราไปเลย
ฮะ ว้าว วันนี้